โอเคพ่อพี่น้องกะสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีทุี่เมื่อสุขสุขคนเนาะพ่อพี่น้องแดดมือนี้อ่ามื่อนี้น้องอันสีมาก,กะคือสีไม่เห็ดขื่ออนเนี่ยพ่อพี่น้องสีมาเห็ดทางเขาหรือว่าเห็ดหัวขัวบะเนี่ยแต่กะมือนี้หันน้องอันอยู่นอก ของนั้นน้องมาอยู่หนอง่ะเนี่ยแต่กายมื้อนี้หันนสร้างเพิ่นมาเห็นเพื่อนว่าเราะงั้นก็ว่าเมื่อเด็กเคยบอกในคลิปนะว่าสีอะไรปับ๊บรุงเพื่อน,นยังแต่กายคลิปรีวิวเพื่อนแต่โดนๆดนเนี่ยของั้นก็บ,บ่ได้รีวิวเพื่อนไปเนาะงพอพี่น้องกับสีไทย่ทายเบิ่งสีไทยร่วมๆกันไปเลยพ่อพี่น้องจะไปเบิง่งอ,อันนี้เพื่อนของอนั้นพีพลพี่น้องติดเส้ทนทางเลย 4 3เส้นทางใหญ่เส้นทางหลักเส้นทางเลขที่ที่3เป็นเส้นทางหลักของนี่แหละปาเเร์เซ่เวียงจันทร์ครับพี่น้องไปทางนี้กับปาร์เซ่ไปทางเบือเ้องพุนกับเวียงจันทร์อ่าเนี่ยเด็สเกสร้างพลังแรงคูดพื้นที่เพื่อสิทธินแข่งช่วย แต่มันบดต้นนบ้บด้ิงหรือเปล่าแกชิบานติงด็เพราะว่าแบพี่น้องบงนี่ต่ั้งแตามันก็เปเป็นระยะระยะพอว่ามันก็ชิสาเนี่พอพี่น้องก็ล่เมือขึ้นแกสิอัพเดตไปแตเมืองนกามา่ายเขาพาพว่าาม้นแมแปลงเาวางแผนมาสีเข็ดจะไจะไ พี่น้องตนอนนี้กาหลังจากที่น้องอันทายอัปเดตไปตอนเสาร์เนาะรายการนี้ก็ทันแรกเบื้อกระดิเห็ดแต่นายเติบเลยอ่าน้องอันชิ้บอกว่าซื้เอ,อยียงเพิ่มเนาะอุปกรณ์มีเฮไปพี่น้องเฮกล่องกล่องสามแสนดีแสนฐานนะแม่ดีแสนฐานเดี๋ยวน้องอันขีดไปขีดเป็นเง,งินไทยเบิ้งในคลิปแต่ก็มีม กวนกวนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกวนสวัสดีครับสวัส <c oughs> ดีครับฮ่ารายการเพื่อนแกได้พูดคุมไปเนาะเพื่อนพี่น้องนะหนึ่งคุมมีสองคุมสามคุมสี่อ่ะหกเจ็ดแปดคุมพอว่จะแกได้พูดคุมเหมือนนี้ ล้วก็ซื้อเสาแมาเสาตัวนี้สามเสาพัวผี่น้องเสาละแสนหาเสานี่สีเซาสเซาบ่สีเสาเนาะเสาละแสนหาเนี่ย้องงานสิขีดเป็นเงินไทยเบิ้งไว้จับบาทเด็กะมีเสาเนี่ยน้อยอยู่หลังบ้านได้ข้าพไฟผี่น้องยางไปเบิ้งอันนี้เป็นเสาหัวอันนี้เป็นข้างหลังข้างขาวไฟผี่น้องข้างขาวข้างแกนตรงนั้นเนี่ยอย่ากิื้อมาให้เบิ่งเสาหน่อย ตัวนี้เาโอ้หัวเศร้าละสีขีดพันคลิปกิดเดี๋ยวหน่องอันสีลิปเป็นเงินไทยเบินงมาจักบาทในคลิปนี้แหละรากาอันนี้เป็นขังลรางบาทเพ่อพี่เนาะว่าเด็ดมาถ่ายรังบาทจักเถื่อนี่เด้กอันนี้เป็นเฮน่าหน่องอันสื่อกระเพิ่นเนาะสื่อให้นึงเพราะว่าเป็นเฮ็ดหน้าใส่ปีนี้ปีต่อไปการศึกษาเป็นเหตุหน้าอันนี้ก็เป็นรังบาทยิ่งขี้อันเพป็น ข้างล่างมันก็สิเป็นวิวเป็นผู้พ่อพี่น้องวิวบรรยากาศเป็นผู้คือนะกับมันยามนึงแรกมันกับมันกับเป็นวิวประมาณนี้แล้วพ่อพี่น้องเหมือนนี้มันวิวมันงามไปไหนนี่อประมาณนี้อันนี้เป็นคางคางบานผัวอันนี้ท่านเดชทางออกพ่อพี่น้องมันเพิ่งโขเขื่ออยู่ก่บท่านเดชอันนี้ จะเป็นระเบียกบกาเบัตรทำนี่แล้วเพ,พี่น้องๆก็มาอัปเดตแล้วก็สิอัปเดตมือต่อไปเนาะเป็นกว่าสิได้ก่อเป็นกัมเพงเป็นแหละจนกว่าสิแลว้วเพี่น้องอัปเดตกันไปแต่ละมือเดี๋ยวมืออืน่นสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกสาวเพี่น้องกามือนี้ก็ได้มาอัปเดตหัวเพื่อนอีกคือเก่าเนาะสวยเลยแหละเพราะว่าสร้างมาแต่เสากะของประธนมาส่งเพ,พี่น้องเอ้ยอันนี้ไมอนี้กะ มีของมาส่งเพิ่มก็คือปูนครับอันนี้ทีน้องอันไปไปสั่งไว้เนาะการวรมๆแล้วกการเจ็ดแสนเก้าสิบแปดพันพอพี่น้องการจักบาาเดี่ยวสิขึ้นไว้ในคลิปน้องพ่อพี่นอ้องมีปูนกับเล็กมากเพิ่มเลยการสร้างเพิ่อนกับได้ตังห้องเล็กห้องเล็กไอการชิเทพตีนเสาพอพี่น้องนี่ สองเสาสีเทเพราะอันนี้เป็นเสาใหญ่ดเดห้ามตรงเทเอาคนพี่น้องเพื่อใฉยมันแข็งแห้งถ้าสีซื้อเอามาันกะบโบย่างโบสูงเดี๋ยวคนพี่น้องเพื่อนๆกำลังสีเทีสอัปเดตแทนเบิ้งประมาณนี้แหละคนพี่น้องชั้นหนงอ่าไม่นี้น้องอันบ๊ดยมาอัปเดต กำแพงโดนแล้วพี่น้องเลยโดนลายเอลี่ประมาณ <laughs> เป็นอาทิตย์พี่น้องเพราะว่าสร้างเพื่อนเก๋เฮตส์ส์เนฟน้องอ,อันก็เลยอันนั้นวอเดมานอัปเดตเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องตอนนั้นน,อน้องอันอัพเดตไปเห็นกําลังขุดขุดจะคุ้มมันาพี่น้องอันแบบตอนนี้เห็นมีเสาเทคานพื้นเพื้นพี่น้อง เทคานพื้นเทติดเท,ทตีนเทาเดียวก็เทคานพื้นเนี่ยครับก็เพื่อนพี่น้องก็ก็ขึ้นมาห้ากําไรนี้แหละอย่างกระกบเบื้องนี้ก็ะเบืทียนเทียเอียงก็า,าััง,ง,ง,ต,งตั้งแต่เท้าเทคานพื้นเี่กันนี่แหละยัอยงอีกลายมือเพื่อนพี่พน้องเป็นลายอาทิตย์พลอสีเหลว กามาเด็ในให้พ่อพี่น้องเบิ่งพ่ออาเบอร์ดีมา้าดเด็ดโดนอดีแต่กรนี้พ่อพี่น้องคุดห้องที่เท่งหนีที่เทพปูน่งหนีเลยกะเอาทอมาใส่สื่อทอมาใส่พ่อพี่นอ้องน,นี่น,นี่ใส่ต่อจากทอเป็นไอ้กิจสิได้สิทมหน้าบา้านแต่ก็คลองที่สื่อมาเพิ่มขนาดพ่อพี่น้องบล็อกบล็อกหารอยกอน หาแล้วก่อนมประมาาแปดแสนกว่าเยออันจะขึ้นใจมึงไม่คิดว่ายกะได้เนี่ยประมาณนี้พอได้อัปเดตไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยก็มาอัปเดตอากาศด้ยดสั่นจะเขามาเบิดไก่เพิ่องเพ,พราะว่าก็อันนี้เห็น พื้นนี่เพิ่นก่อหยุกสูงพี่พี่นอ้อนงพเ,อเพราะว่าห้าสิทมดินหันซ้ำพื้นนี่พิ่นก็เลยก,กอ่อแบบเดียนบอกเก่งสีเพราะว่าเพิ่นจีหยุกสูงลาคาผ่านมาพ,พอมาฮอยนี่เพิ่นก็ก่อต่างธรรมดาเนี่ยแต่ว่าหนึ่งสิทมดินขึ้นมาก็ได้นิคมไม้ไปก็ได้ก,กอ่อเป็นแนวนี้สีทมดินกอ่อหยุกขึ้นมาเดี๋ยวพี่พี่น้องมีซ้ำนี่ ดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจนสิได้จนกว่าสิบเอ็อ่าโอเคเนพ่อพี่น้องมอนี้สิมาอัปเดตหน้าบ้านให้เพ่อพี่น้องเบิ่งว่าฮอดไสเพราะว่าน้องบ่ได้มาอัปเดตนาบ้านนี่2มื้อเต็มๆพ่อพี่น้องมื้อนี้หันมาวางท่อพ่อพี่น้องอ่องาสั่งท่อมา12ท่อนนี่แหละพ่อพี่น้องสั่งมาวางหน,น้าบ้านกําแพงก็บเกลือกิดไ้แล้วแหละ ก็กำลังสร้าง,างก็กำลังชี้แจงสาวชิบ,บูบแต่ตอนนี้เห็นวา,างทอสัางเอสั่งทอเพิ่นมาเพิ่นมาวางทอให้เหมือนยีพ่พ่อมาอยู่ค่อยกันโรงง้นอยู่กับสร้างโรงงานมาเบิง่งทออย่าให้เพื่นวางออทอทอสิบสองท่อน หายเป็นว่างทอกันนักแร่พอเป่น้นาอางทอกเอ เป็นเิ่นวางหลวงเนี่ยเนี่ยเติบถ้าลงเองเนี่ยอันนี้เอาสั่งมาแล้วก็ห้เเป็นเาลง แองกันก็แล้วแหละพูดยังยังจะตก,กแต่งกระโปงท่อใหญ่เติมเพิ่อีนาะทออืมท,ทอปากอะไรวะทอทะอะไรนี่ปากเทนินปาหสิบปากหกสิบเนาะ ขอปาลปาครบสิเลยพี่องข้ามมาก็บาแล้วดอกมันถือแต่าการอืมบอกคนนเรื่องสั่งสั่งิกระเพอันือนยังบงันเตียงพี่นอกันเส, <c oughs> สนใจเดนไปใส่บริการโดเยวมันไปทางปุ่นเราจะเขห็นเานขาสนใจไปไทยไมา เดี๋ยวพาพี่น้องยังมาเบิ่งกำแพงกันเดี๋ยวพี่น้องกำแพงนี่เมื่อนี้ยน้องอันอัพเดตไปกับกอท่านเดี่ยวจะนี่เห็นกอเลยเลยเรียบร้อยขานแล้วก็เรียบร้อยเป็นกระปุกส้มนีวมันบดเลยบ เขาเฮตดเขาอะไราเกแล้วของเขาูเทสีนะไดแล้วาจั้เใส่ใหญยแต่เขาถ้าเล่นดีแต่เขาตัดเขาได้ไหอือฮาเพื่อน้องต้นี่กั เอาลงแล้วเรียบร้อยนอกเพิ่นกับเมื่อ่ะงันก็ได้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเฉยพ่อพี่น้องเบิ่งบินเนาะนเดี๋ยวพ่อพี่น้องเงินบินขับเงินอันล้านนึ่งล้านแปดแสนกี่พ่อพี่น้องสีโต๊ะเป็นเงินไทยเดี๋ยวน้องอันสีขีดขึ้นให้เบิร์นอกนึ่งล้านแปดแสนกี่มันตกจักบาทเห็เดี๋ยวพ่อพี่น้องบ,อบ่กับโบได้ย้ายปรนได้่อันกับซ้ำกันกับท่อของเพิน่นเห็นดิ กับท่อน้ำเพิ่นอันนั้นท่อปากโคกซีบแล้วก็เดี๋ยวก็สิทมดินเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิทมดินต่อแ,แต่ตอนนี้เห็นว่างท่อกับกำแพงก่อนแล้็เดี๋ยวสิห้าส่งก่ออีกพ่อพี่น้องเพราะว่าท่นอ,น,อ,น,อนี้เท่าใส่บ่อสูตรห้าสิก,ก่อเอาพอเทาใส่บ่อสูตรด้วยว พอสองอันสั่งมาสิบสองถอนพอพีน่น้องสออักับบุคือกรรันว่าเราว่าเราสั่งห้ยแมงบอบพอแล้วสิกอเอาหรือว่าเราสั่งผิดเนาะกระชีนี่กระชีมินต้องแซ่ล้วสิสั่งหอยแมงบอบพอห้แล้วกระชีกอเอา,เาก,กมอมาห้มันงห,หอดเพิ่อนอยู่นี่แต่กระชีทุ่มดินบอลทางเขาหันก่อนพอพี่น้องแต่แต่เท่านี้เห็นสิว่าท่านถมถมน้อยหนึ่งแล้ว สีชมนักบอนทางเขาให้มันสูงกระถอให้มันเขาเพื่อ,อนได้ก่อนอย่าถ้าต้องจอดอีหพ้วไปเนาะอันนั่นนี่นั่นชีเป็นหลอกก็คือกระซูบเขาซูบเขา,เขาแต่ละหลอกถ้าต้องเอาปูนจอดเองรายการอันนั้นเนาะมันอีกอย่าชิมาอัปเดตอันนี้อีก รวมคนเละพ่อพี่น้องเพื่อนถ้าซีไปวางหมู่บ้านอยู่พ่อพี่น้องบอลน้องอันบลแด่ท่าเนาะเอาหน่อยแล้วถ่ายนองอันก็เลยบ่ลแต่ถ่ายว่าตอนน้ดท่าก็ชิดถ่ายถ่ายพ่อพี่น้องเบิ่งข่าวว่าแด่ท้าซีแต่หนี่เดี๋ยวพ่อพี่น้องท้าแต่นี้แต่วอนของเอี่ยมกับบอลผนักนี่ยังสิท่าอีกอยู่แต่ว่าซีต่างก็เลยบลแด่ท่าดแท่ เห็ดใดญมาประมาณสำน hehe, ีเด้อพี่น้องตั้งแต่มาอยู่กะต่อกะเห็ดมาก่อนสำนีเด้อกําลังเห็ดไปเรื่อยเหลือพี่น้องคอยคอยเห็ดไปเพราะว่ามันสเห็ด้หลายอย่างที่เดียวมันกับ่ะไรเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนกะทั้งในกับ่ระเทศเนี่ยปูปูกระเบื้องพี่น้องมันก็ยังเป็นพื้นที่มินอยู่มั้งกะ ข้ากับเทนเด่ปูกับเบื่ออีกตอนนี้เขาเฮ็ดทางเขาก่อนเพื่อสิเขาเพื่อนได้สะดวกโอเคเราเพื okay, ่อนนลังอาเมื่อนี้หลองอันฉิมาเมื่อนี้เป็นมือสุดท้ายเพื่อนหลังฉีได้มาอัปเดตเกี่ยวกับหัวเพื่อนนออะไรกักกพรงงเพื่อนแปลกๆว่าเพื่อนเพื่อนข้างล่างก็คือ ท่าสีไปแห่เนาะพี่น้องแต่ท่านเดี่้วแจะขังเทิงหันแล้วแหละเดี๋ยวน้องอันจิขึ้นไปถ่ายเบิ่งนเก่งน้อยเดียวตอนนี้หันชิด่ายกําแพงให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนว่าบอท่านเดี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพราะว่าสร้างนี่กับเพิ่นไปเฮดบอลอื่นอยู่เพิ่นงานไลายเนาะกะ็เลยชิบก็เลยชิบมาถ่ายก่อนเพราะว่าน้องอันจีนเลยมือน,นีแหละน้องอันจีนเลยจบคลิปแล้วพี่น้องแต่กามือทีสีใสเล็กประตูหัวอะไรกัน เล็กอันนั้นน้องอันชิมาถ่ายใหม่น้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวมือนี้ชิมาถ่ายว่าโบกแกล้วเรียบร้อยแหละยังน้อยนึงแต่ยังเก้าหัวสาวเดิอาระชิตไทยมั้ยพ่อพี่น้องโบกแกล้วเรียบร้อยออยังเป็นี่พ่อพี่น้องนี่แหละยังเป็นี่กบเล็กท่านไหนตายว่าข้าท่านไนเรียบร้อยไม่ใช่ยังแตนี้แต่การขาวทใช้เล็กในหนี้พ่อพี่น้องนี่เล็กแน่นริงมัน แต่กัยังเล็กคางทึงหัวเสากับท่านแต่ใส่เดียพลอพี่น้องคางนี้คือการะระดับเดียวกันระดับเดียวกันเลยเดี๋ยวฉีบพลอพี่นอ้องเบื้องยุนี่กันเลยพลอพี่น,อน้องเพื่อนท่าสีทั้งทิงทันท่าแล้วเลยยังจะทั้ทงหลุมทั้งหลุมท่าห้องผืนไว้ก่อนเดี๋ยวพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพอท่านไหนท่าแล้วก็คอยเฮ็ดไปเท่เนาะยคอยพี่น้องไอ้บัณฑิเฮ็ดบาดเดียวเทาบัณฑิตเฮ็ดแบบด้วนนะเขาคอยเฮ็ดไปที่ะหนน้อยคอยพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิคลิปนี้ก็สิ่งเจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องกะขอบคุณขอบใจที่เขาไม่ติดตามเนาะคอยพี่น้องกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำ ใจน้ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่นพี่น้องบาย